มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันเวียนวนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ เพราะว่าคืนนี้ฉันรู้ว่าฉันจะนอนฝันลายแต่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอด้วยเพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้จะได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันลายแต่ฉันต้องกลับไปให้มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้จะได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่กับเธอหมดแล้วตอนนี้จะได้ยินคำว่ารักให้คนบนฟ้า ฉันอยู่ นี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอโอ้ ให้ฉันได้อยู่ ใกล้ๆ